ว้าว ทำได้ดี เจ้าเติบโตและเรียนรู้ได้ไวมาก ข้าเฝ้ามองเจ้าอยู่นานแล้ว เจ้าเป็นจอมยุทธหญิงที่เก่ง แต่เจ้ายังขาดสิ่งสำคัญของการเป็นจอมยุทธหญิง นี่คือคัมภีร์เซียน วิถีแห่งความงามฉบับเร่งรัดรวดเร็วแต่ไม่รีบร้อน กระบวนท่าที่หนึ่งกลบผิวให้มิด พิชิตสันจมูก พื้นฐานนั้นสำคัญ ดังเช่นรองพื้น ต้องกลบให้มิด ปิดทุกจุดด่างพร้อย เสริมซับเล็กน้อยที่จมูก ดึงดูดเงินทอง ก้าวแรกนั้นสำคัญ ส่วนก้าวสองนั้น 18 กระบวนท่าที่สองเขียนคิ้วคมให้ศัตรูต้องมน ต่อมาคือคิ้วต้องคมดังมีดดาบ เสริมเสน่ห์ให้ใบหน้าดูโฉบเฉี่ยว กระบวนท่าที่สามฟาดฟันด้วยความไวแสง ปากแดงไม่เกรงใจใคร สุดท้าย ริมฝีปากต้องแดงเด่นเห็นตั้งแต่หมื่นลี้ เติมเสริมให้อวบอิ่มดังแม่น้ำไหลหลากโชคลาภมั่งคั่ง เท่านี้เจ้าก็พร้อมสำหรับทุกท่วงท่า จงร่ายรำอย่างมั่นใจ และก้าวออกไปเป็นตัวแม่แห่งยุทธภพ